สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ FC ทุกคนนะครับก็มาดูเราจะ ติดหินทรายนะครับให้มันเป็นแบบรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับที่ FC ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ เสาตกแต่งนะครับมีขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ สีแบบนี้จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เวลาตอนติดตั้ง มันเป็นอีกสีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกทีหลังนะครับว่าทำยังไงเนาะ มาดูนะครับนี่ก็เป็นหน้าบ้าน เสาโชว์เรานะครับก็ทั้งหมดประมาณ7ตารางเมตรนะครับมีเสาโชว์2ต้นแล้วก็ ผนังหน้าห้องนอนนะครับอันนี้ที่ร้านนะครับเราไป ซื้อมันจะเป็นกองเป็นตับๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีขนาดให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็น สีหินภูเขาไฟนะครับ ขนาดก็มีหลายขนาดด้วยเช่นกันนะครับ แต่ละอันก็ไม่เท่ากันนะครับอันนี้14 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ6 มัดครึ่งนะครับต่อ1ตารางเมตรนะครับ ตอนที่ผมไปถามนะครับ250ต่อตารางเมตรนะครับตัวนี้เป็น5 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ13 มัดต่อ1ตารางเมตรนะครับตัวนี้ เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอีก ไซส์หนึ่งนะครับ12 มัด1ตารางเมตรนะครับขนาดแล้วแต่ FC จะเลือกนะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับอันนี้ก็อีก ขนาดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับขอให้ FC เลือกใช้ ให้ ถูกใจนะครับก่อนที่จะใช้เนาะ ไม่งั้น จะมาแก้ภายหลังนั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยว อันนี้จะเป็นตับๆนะครับโอเค กลับมาดูงานก่อสร้างของเรานะครับหลังจาก เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับเราได้ไปดู รูปบ้านที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกแบบได้สวยงามแล้วก็ช่างทำได้สวยงามนะครับทาสีตกแต่งบ้านเรียบร้อยตอนนี้ก็ มาถึงขั้นตอน การ ตามหัวข้อคลิปก็คือ ติดตั้งหินทรายนะครับงานตกแต่งเสาบ้านโชว์เนาะ ขนาดหินทรายนะครับก็5เซนคูณ15นะครับ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ย เป็นขนาดที่เกือบเล็กที่สุดนะครับ มันมีหลากหลายขนาดมากขอให้ FC ตอนที่ไปซื้อนะครับเลือกเอาความชอบความสวยงามตามที่ตัวเองต้องการจริงๆนะครับบางคน ต้องการหินทรายที่แผ่นใหญ่กว่านี้นะครับก็คือ นี่ครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับ หรือบางคนก็ต้องการเท่าผมหรือต้องการให้มันละเอียดยิบย่อยลงกว่านี้ก็คือจะมีขนาดที่เล็กกว่านี้นะครับ ในงานติดตั้งนะครับงานติดตั้งก็ มีตั้งแต่การใช้กาวนะครับ กาวติดนะครับอันนี้ถ้าซื้อเป็นถุงก็จะมีราคาแพงหน่อยนะครับเพราะว่า เราใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ7ตารางเมตรนะครับแต่ สำหรับช่างของผมใช้นะครับก็คือเป็นปูนก่อฉาบของเรานี่แหละครับปูนตาเสือเนาะ เอามาผสมน้ำให้มันเป็นปูนเค็มนะครับให้ได้สัดส่วนพอดีนะครับอย่าเหลวจนเกินไป นะครับนี่ครับให้มันพอดีพอดีนะครับ ก็ทำการทาลงที่แผ่นหินทรายนะครับ อันนี้ทาไม่หนานะครับถ้าทาหนาเกินไปมันก็เป็นการเปลืองโดยใช้เหตุนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเคาะเข้าติดกับเสาอยู่ดีนะครับขนาดเสาก็40 คูณ 40 เซนติเมตรนะครับ อันนี้สำหรับเสาโชว์นะครับแล้วแต่ FC ที่ต้องการเลยนะครับ บางคนต้องการสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับบางคนก็ต้องการ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วแต่การออกแบบนะครับว่าระเบียงเรา ยาวลึกเท่าไหร่ ให้มันมีความเหมาะสมกับตัวบ้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของผมเองกับครอบครัวเนาะ เราก็ออกแบบมาแบบนี้ตามใจคนอยู่นะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากให้ออกแบบก็สามารถติดต่อ ที่อยู่ที่ผม ทิ้งไว้ ด้านล่างนะครับ ตามรายละเอียดของคลิปเนาะเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ไว้ให้นะครับ การติดตั้งนะครับหินทรายไม่ใช่ว่าเอามาแล้วจะติดตั้งได้เลยนะครับ สังเกตไหมครับฝั่งนี้ กับฝั่งที่ช่างเด่นเราติดตั้งอยู่สีจะมีความแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าโดนน้ำนะครับหินทรายนะครับ ก่อนจะติดตั้งต้องแช่น้ำไว้1คืนนะครับ อันนี้สำคัญนะ ถ้าช่างคนไหนไม่เอาไปแช่น้ำ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ทำไมถึงต้องแช่น้ำนะครับ หินทรายที่เอามาขายตามร้านนะครับ ความชื้นนั้นได้ระเหยออกจากตัวหินทรายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอามาติดตั้งเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับพอไปแช่น้ำ น้ำก็จะซึมเข้าหินทราย แล้วเอามา ผสมกับปูนก็คือมีการติดตั้งเนาะ หินทรายก็จะ แนบสนิทแล้วก็ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับ ยึดเกาะได้ดีขึ้นกว่าที่หินทรายมันยังแห้งอยู่นะครับ สำหรับหินทรายตัวนี้นะครับถ้ามันแห้งหมดแล้วเนาะ ผมได้ลอง ทุบให้ดูนะครับ เอากำปั้นทุบให้ดูว่ามันจะหลุดไหมมันไม่หลุดนะครับอันนี้ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าติดตั้งในลักษณะนี้ นะ ก็ขึ้นอยู่กับ FC มันเหมือนเดิมนะครับว่าจะใช้กาว ที่ขายเป็นสำเร็จรูปหรือ เป็นปูนเค็มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ในการติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ เราจะติดตั้งสลับกันนะครับ สลับร่องนะครับ ร่องของหินทรายเนาะจะไม่ก็คล้ายๆกับการก่ออิฐนะครับจะสลับ ชั้นนี้ ระยะของแผ่นนะครับของแผ่นหินทรายจะไม่ตรงกันเนาะสลับไปสลับมานะครับ ก็ต้องมีการวัดนิดนึงนะครับ สำหรับช่างของผมนั้นช่างเป็นคนที่ใจเย็นมากนะครับ ผมเคยถามว่า ช่าง ติดตั้งหินทรายใช้เวลานานเท่าไหร่3 วันแกบอกผม ผมก็ตกใจ3 วันเลยเหรอ เอาวันเดียวก็ได้แต่ไม่รู้จะ ออกมารูปแบบไหนช่างพูดกับผมนะก็โอเคครับ3 วันก็3 วัน <laughs> แต่ในที่สุดแล้วนะครับช่างเราทำงานเห็นช้าๆแบบนี้ก็ทำงาน2 วันเสร็จนะครับ2 วันเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็เก็บงานนะครับเก็บงานตรงส่วนนี้นะครับ หินทรายของผมมีเสา2ต้นแล้วก็หน้าห้องนอนอีก1แผงนะครับรวมทั้งหมดก็เป็น7 ตารางเมตรเนาะ เป็น7 ตารางเมตร หินทรายนะครับมี เท่าที่ผมรู้นะครับ ตามท้องตลาดเนาะ แบบเป็นกระเบื้องมาติดก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นลายที่สวยงามขึ้นนะครับแต่จะเป็น เราไปจับก็จะเป็นเงาพอแสงตกกระทบก็จะเงาวิบวับวิบวับวิบวับนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมชอบแบบนี้นะครับผิวจะไม่เรียบเนียนนะครับแต่ละแผ่น ไม่เท่ากันเลยนะครับ นี่ก็ ตอนนี้นะครับน่าจะเหลืออยู่1ต้นก็คือต้นนี้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ช่างเด่นแล้วก็ลุงเสียงนะครับ แกก็กำลังทำอยู่ ไม่นานนะครับไม่นาน ก็ เป็นงานที่ถนัดใครถนัดมันนะครับสำหรับช่างแต่ละช่างเนาะ บางคนก็ถนัดงานกระเบื้องนะครับบางคนก็โครงสร้างบางคนก็ หลังคานะครับ แต่ละช่างเราไม่เหมือนกันก็อยากให้ FC ทุกคนนั้นได้หา ช่างที่ดีๆแล้วก็ได้พบกับช่างที่ดีๆนะครับ ทำงานเป็น ทำงานได้นะครับได้ตาม มาตรฐานการทำงานของช่างนะครับ นะ ช่างผมดูอุปกรณ์สังเกตดี <laughs> ใช้ค้อนทุบนะครับ <laughs> อันนี้เป็นโน้ตฮาวนะครับเป็นความสามารถเป็นประสบการณ์เนาะประสบการณ์ของแต่ละช่างที่ทำมา อยากจะแนะนำ FC ตอนที่ไปซื้อนะครับ ถามช่างให้ดีๆนะครับว่า กี่ตารางเมตรนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับก็เพิ่มไปอีกสักครึ่งตารางเมตรก็ได้นะครับเผื่อขาดเผื่อเกินเพราะว่าที่ร้านนะครับเขาจะเอาหินทรายมาเป็นชุดๆนะครับ บางครั้ง มันหมดแล้วเราหาซื้อของเดิมไม่ได้ แล้วมันจะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตารางเมตรที่ผมซื้อมาครับ250 บาทนะครับ1ตารางเมตรมี10มัดมัดหนึ่งมี5ชิ้นนะครับหินทรายตัวนี้นะ อันนี้ฝาก FC ย้ำๆด้วยนะครับว่า กลัวมันไม่พอแล้วจะได้หินทรายที่ลายใหม่นะครับเพราะว่า บางครั้งนะครับ ผู้ผลิตก็ผลิตออกมา เป็นล็อตนี้เบอร์นี้แล้วก็ผลิตครั้งเดียวแล้วก็จบเลยนะครับก็ไม่มีอีกนะครับแต่ถ้ามีสต็อกเยอะ ถามว่ามีสต็อกเยอะจะมีตลอดไหมเอาให้แน่ ถ้าเขาบอกว่ามีสต็อกเยอะเราก็ซื้อไปพอดิบพอดีได้ ถ้ามันไม่พอ เราก็กลับไปซื้อที่เดิมนะครับ อันนี้ เพราะว่า ผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ซื้อมา แบบพอดิบพอดีแล้วกลับไปซื้ออีกนี่คือไม่มีนะครับอันนี้จะเป็นปัญหานะครับเดี๋ยวจะแก้ไม่ตกนะครับจากที่ จะสวยแล้วจะ เป็นแบบตรงนี้ลายหนึ่งตรงนี้เป็นลายหนึ่งนะครับเราไม่ได้ออกแบบมาให้มันเป็นแบบนั้นเนาะมันก็จะสูญเสียความสวยงามไปนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตข้างหลังครับผมยังไม่ได้ติดกระจกนะครับกระจกจะเข้าหลังจากที่ติดบัวแล้วนะครับตอนนี้ก็ช่างบัวก็ กำลังเข้ามาติดนะครับกำลังติดอยู่ซึ่งตอนนี้ผมถ่ายตรงนี้ไว้อยู่เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะถ่ายตอนติดบัวนะครับมีการติดตั้งบัวด้วยการติดตั้งบัวก็มี หลายวิธีนะครับ หลายวิธี สำหรับค่าแรงเนาะค่าแรง ของ การติดตั้งหินทรายนะครับ ตารางเมตรละ150 บาทนะครับกับค่าแรงค่าของก็250 บาท ของ FC กี่ตารางเมตรก็ไปบวกลบคูณหารดูนะครับ ค่าช่างเนี่ยเป็นอะไรที่ คาดเดายากมากนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละช่างจริงๆบางช่างฝีมือดี ดีมากๆแต่ค่าแรงถูกนะครับ อันนี้เราต้องไปค้นหาช้างเผือกตามสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ใครจะเจอใครนะครับ สำหรับช่างเราแค่สกลนครอย่างเดียวนะครับ เราไม่สามารถออกต่างจังหวัด สำหรับการตกแต่งหินทรายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มา ให้ FC ดูความคืบหน้าของงานนะครับว่าแต่ละส่วนได้ทำอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ก็ ตั้งว่าเราจะหามาได้แต่ละบาทเนาะก็ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายๆนะครับก็ ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ การที่จะสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับมัน ไม่สำคัญที่ว่าจะได้ บ้านหลังนั้นโดยเร็วที่สุดนะครับมันอยู่ระหว่างการสร้างบ้านด้วยนะครับว่าเราได้พบเจออะไรบ้างนะครับมันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ โดยที่เราสามารถ สร้างบ้านด้วยมือของเราเองเราเห็นทุกอย่าง ที่ กำลังก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ฐานรากจนถึงมุงหลังคาแล้วก็ทาสีงานตกแต่งอะไรต่างๆนะครับงานระบบ เราสามารถซื้อของเองได้แล้วก็ไปซื้อมาได้ในทุกๆอย่างที่เราต้องการนะครับเราสามารถเลือกเกรดของวัสดุ มาในแต่ละช่วงงานได้นะครับว่า เราจะเอา ราคาแพงที่มีคุณภาพหรือจะเอาราคาปานกลางหรือว่าเอาเกรดต่ำหน่อยในบาง งานนะครับในบางช่วงงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฝากกด ไลค์แล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็ FC เฉยๆผมก็ดีใจแล้วครับผมสวัสดีครับ